สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เราจะทำไข่เจียวมะเขือเทศเชอรี่กันค่ะ ดิฉันก็เอาไป หั่นเป็นแว่นๆนะคะ สไลด์บางๆหน่อย แล้วก็ตีกับไข่แล้วก็มาเจียว ด้วย มะเขือเทศค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้ไข่เจียวของเราร่วน แต่ก็อร่อยค่ะ เพราะว่าดิฉันเคยทำไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ลูกสาวบอกว่าอร่อยกว่ามะเขือเทศธรรมดาค่ะ วันนี้ก็เลยจัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จัดอีกครั้งหนึ่งก็ ดิฉันก็หั่นแล้วก็ตีไข่ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ความเค็มที่มันค่อนข้างจะชัดเจนหน่อย แล้วก็เหยาะแม็กกี้ น้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยป่นขาวใส่ลงไปค่ะ ก็ได้เมนูอร่อยๆนะ